สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยผันผวนมากๆนะคะขึ้นไปบวก 6 แล้วก็ลงไปลบ
<laughs> อ๋อครับ ครับ
5 ส่วนต่างก็เกือบ 10 จุดนะคะวันนี้
ช่วงสั้นนี้คงจะเห็นอยู่ในภาวะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ในวันนี้หรืออาจจะต่อเนื่องทั้งสัปดาห์นี้ก็เป็นได้ มันจะแกว่งแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ในมุมของผม
ค่ะ
ที่คาดการเอาไว้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้กลางเดือนของเดือนมีนาคมแล้วนะคะ
ครับเดือนมีนานี้แหละปกติแล้วจะเป็นเดือนที่คงต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยแทบทุกปี เป็นเดือนที่ตลาดหุ้นปรับฐานนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่ากันตามความจริงแล้ว
ค่ะ
ตามสถิตินะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่คงต้องบอกว่า ไม่มีประเด็นข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามาโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเดือนที่มีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ
ค่ะ
หรือมีการจ่ายปันผลของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ประกอบกับ มันผ่านพ้นช่วงของการประกาศผลประกอบการปีก่อนไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นช่วงของการสิ้นสุดไตรมาสที่1ซึ่งมันเป็นภาวะที่เรียกว่า อากาศอะ ถ้าพูดภาษาง่ายๆ
ค่ะ
นะครับ มันเลยทำให้ตลาดเหมือนขาดปัจจัย ชี้นำในทางบวกทางลบที่บอกว่า
อืม
มีนัยยะเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะขายทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อนนะครับ มันก็เป็นตัวเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นมีความผันผวนในลักษณะปรับฐานนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามในปีนี้เนี่ยภาพรวมของ เศรษฐกิจไทย กับเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนน่าจะอยู่ในภาวะที่เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะเป็นเหตุที่ทำให้เมื่ออ่อนลงมาก็น่าจะมีแรงรับอยู่เป็นระยะระยะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เองนะคะ ด้วยสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนมีนาคมน่าจะ เขาเรียกว่าอยู่ในภาวะแบบทั้งขึ้นทั้งลงแต่เทรนด์จะต้องเป็นขึ้นหรือลงคะตอนนี้
อยู่ใน โหมด ในโหมดนี้คือมันจะเป็นการคือถ้าดูเดี๋ยวพอผ่านเดือนมีนาไปกลับมาประเมินทั้งอาจจะเห็นภาพที่มันเป็นแบบเหมือนทำนองไซด์เวย์
ค่ะ
นะครับ ก็คือไม่ได้ขยับไปไหน แต่ในคนที่อยู่ในเดือนนี้จะรู้สึกว่ามันมีความผันผวน
ค่ะ
นะครับ ก็คือมันจะเห็นภาพอย่างวันนี้เลย เดี๋ยวแกว่งบวกแกว่งลบสลับไปเรื่อยๆ
ค่ะฉะนั้นกลยุทธ์ของการลงทุนสำหรับเดือนมีนาต้องทำใจอย่างไร
นะครับ
แล้วก็ต้องลงทุนอย่างไรคะ
อ๋อครับ หลักง่ายๆนะครับ เดือนนี้ถ้าลักษณะของแนวโน้มตลาดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ก็คือขึ้นขายลงซื้อ
ค่ะ
นะครับ เป็นหลัก การทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นภาพที่
ค่ะ
ปรับขึ้นอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นก็จะกลยุทธ์ง่ายเลย
ค่ะ
ไล่ซื้อตาม follow buy
ถ้าขึ้นขายลงซื้อถ้าอย่างนั้นเองกลุ่มไม่ว่าจะเป็นปตท.หรือว่ากลุ่มแบงก์บ้านปูตอนนี้ก็ปรับแบงก์ขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แต่เฉพาะกลุ่มพลังงานที่ปรับตัวลดลงเราจะซื้อกลุ่มนี้ไหมคะ
แต่พลังงานครับลง หาจังหวะในการที่จะทยอยเก็บทีละเล็กทีละน้อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากความที่ตลาดมันผันผวน คุณม่อนคงนึกภาพออก ถ้าสมมติผมไปบอกว่าให้ซื้อเต็มๆเลย
ค่ะ
นักลงทุนบางส่วนอาจจะซื้อไปเสร็จ
ค่ะ
มันขึ้นไปนิดเดียว เสร็จแล้วมันอ่อนลงมาอีก
ค่ะ
อย่างเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าซื้อไปก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าจะซื้อเป็นลักษณะค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยจะดีกว่า
อย่างเช่นปตท.ตอนนี้ประมาณ341บาทจะหลุด340บาท
ครับ ครับ
มาแตะที่338 339นะคะ
ครับ เป็นไปได้ก็น่าจะหาจังหวะเมื่อเขาเป็นลบๆเนี่ย เก็บไปนิดนึงอาจจะแบบว่า
ค่ะ
10% 20% ของเงินที่วางแผนเอาไว้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขึ้นไป หาจังหวะขายบ้าง แล้วอ่อนลงมาก็หาจังหวะซื้อเติมเข้าไป
ค่ะ
ทำนองนั้น
ค่ะ
เหมือนประคองเอาไว้แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เพราะอะไรคะคุณปริญในฐานะตลาดหุ้นไทยในตอนนี้กลุ่มพลังงานกลับทูเทออกไปแต่ว่ากลุ่มแบงก์กลับยืนเป็นสีเขียวตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ เหตุผลง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มพลังงานปรับตัวขึ้นมาดีด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วยังไม่ได้เหมือนกับมีการปรับฐานอะไรสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับแบงก์เนี่ยลองไปทำเอากราฟมาเปรียบเทียบกันในแง่ sector
ค่ะ
ดูจะพบว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยได้ผ่านการปรับฐานมาก่อน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นตรงนี้อาจจะเห็นกลุ่มพลังงานมีการปรับฐาน
ค่ะ
บ้างเพราะว่ามันมีแรงจูงใจจากราคาหุ้นที่มันปรับขึ้นมาดี
ลดลง ค่ะถ้
ก็น่าจะมีแรงทำกำไรระยะสั้นออกมา
าเป็นลักษณะนั้นคนที่มีหุ้นของกลุ่มธนาคารจะต้องทำตัวอย่างไรคะ
กลุ่มธนาคารเนี่ยก็จริงๆคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า timing ของการขึ้นการลงเนี่ยมันอาจจะ lag กันอยู่นิดนึง
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่แบงก์อาจจะบวกๆได้ นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ก็ อาจจะยังเป็นโอกาสในการซื้อได้ซื้อสะสมได้
แบงค์เหรอคะ
แบงก์ใช่ครับ
อ๋อไม่ขายเหรอคะตอนเขียวๆตอนนี้ค่ะ
ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
ยังดูว่าแบงก์เนี่ยน่าจะมีการเติบโตดีในเทอมของการฟื้นตัว
ค่ะ
ของ loan growth หรือว่าการ
โอ้ ค่ะ
เติบโตของสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับในไตรมาส
ตอนนี้แบงก์กรุงเทพบวก5บาทแบงก์กสิกรไทยก็บวก5บาทบวกสวนตลาดมากๆเลยนะคะ
อ๋อครับ ครับ คือมันอยู่ใน recovery
ค่ะ
ธีมอยู่แล้วนะครับ ในไตรมาสที่1ของปีนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องไม่ลืมว่าไตรมาส4ปีที่แล้ว ภาวะย่ำแย่จาก
ค่ะ
เหตุการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
นะครับ ส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยความที่เขาปรับขึ้นมา
อืม
ดีมาก
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา ช่วงสั้นมันก็น่าจะมีอ่อนลงมา แต่ก็มองว่าการอ่อนก็เป็นโอกาสในการซื้อลงทุนเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอคะเพราะว่าก็แปลกใจนะคะ
ครับ ครับ
ตัวปตท.ลงไป5บาทแต่แบงก์กรุงเทพขึ้นมา5 บาท
ครับ ครับ มันแต่ละ sector มันจะมีmovement หรือการเคลื่อนไหวที่ แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาสลับกันไป
สลับกันไป ก็เห็นว่าเขียวๆนี่คุณปินก็ยังไม่แนะนำให้ขายในกลุ่มแบงค์นะคะ
ไม่จำนะ
ค่ะ
ผมมองว่าภาพยาวๆสำหรับปีนี้แบงก์ก็น่าจะยังเป็นบวกอยู่ตาม GDP
ค่ะ
ของประเทศ
ได้ค่ะแล้ววันนี้ให้สะสมหุ้นกลุ่มพลังงานน่าจะเป็นตัวไหนที่คุณปริญน่าจะแนะนำคะ
ครับ ยังคงให้น้ำหนักในตัวใหญ่ๆของกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ.ไทยออยล์
ค่ะ
บ้านปูนี้ถ้าใครจะซื้อต้องทำใจนิดนึง
ค่ะ
ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาลงหนัก แต่ว่าเวลาขึ้นเขาก็
ค่ะ
ขึ้นได้ดีนะ
วันนี้หลุด600นะคะบ้านปู
เป็นไปได้เพราะว่าตัวนี้เวลาลงก็จะลงหนัก
ค่ะ
แรงๆเลย นะครับแต่ผมก็คิดว่า ไม่น่ากลัวหรอกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อคนถือยาวได้แต่คนที่ถือยาวไม่ได้นี่ไม่แนะนำให้เข้านะครับให้เข้า
เดี๋ยวทำใจไม่ได้
ใช่จะทำใจลำบาก ครับ
<laughs> ค่ะค่ะได้ค่ะคุณปริญ
อ๋อทีนี้ตอนท้ายขอพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
การอบรมวันเสาร์อาทิตย์นี้นิดนึงนะครับปิดท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คิดว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนมาอะไรจองกันเรียบร้อยเนี่ยก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นี้พบกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณปริญยืนยันว่าจะไม่มีเทปผีซีดีเถื่อนขายแน่นอน
อ๋อไม่มีครับ confirm เพราะว่าทางคณะผู้จัดตอนแรกบอกว่าจะให้อัดซีดีอะไรไหมผม
ค่ะ
confirm ไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ต้องมีนะครับเพราะว่าอยากให้คนเรียนเนี่ยได้เนื้อหาจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วตอนนี้
ค่ะท่านที่จะไปร่วมงานกิจกรรมรู้ไวทันเกมกับคุณปริญเสาร์อาทิตย์ที่ 17-18 ที่โรงแรมนารายณ์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับพบกัน
ก็ต้องเตรียมใจจริงๆนะคะเพราะคุณปริญห้ามทำซีดีห้ามถ่ายทำแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็เอกสารก็แจกเฉพาะผู้ เข้าเรียนเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะพิเศษเฉพาะแฟนๆรายการที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะในช่วงเดือนมีนา
ครับเพราะว่า ถือว่าทุกท่านมีความตั้งใจสูงเพราะนั้นก็จะให้เต็มที่เลย
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณปริญขอบคุณมากเจอกันวันเสาร์อาทิตย์ที่ 17
วันเสาร์นี้นะครับเริ่มเรียน
ค่ะ
9 โมงเช้านะครับครับ
คุณปริญจะไปกี่โมงคะ
ก็คิดว่าน่าจะถึงราวๆ 8 โมงหรือ 8 โมงครึ่งเป็นอย่างช้านะครับ
โอ้โห เดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษเจอเซอร์ไพรส์กันในงาน
ครับ
เลยนะคะ
อ๋อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ปิดท้ายนิดนึง
ค่ะ
ใครที่อยากที่จะมาเปิดบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์Korean
ค่ะ
Technology Bank คือ KTB
ค่ะ
ที่ผมอยู่เนี้ยนะครับ ช่วยเตรียมเอกสารมานิดนึงนะครับเพราะเรามีทีมงานทางพัฒนาธุรกิจไปกับเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็บุ๊กแบงค์ถ้าเตรียมไปพร้อมเลยเปิดได้ทันทีเลยไม่ว่าจะบัญชีหลักทรัพย์หรือบัญชีอนุพันธ์นะครับทางทีมงานเราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ได้ใครรักใครรักคุณปริญก็ตามคุณปริญไปนะคะในบริษัทหลักทรัพย์โคเรียน
ครับ ครับ Korean Technology Bank หรือ
เทคโนโลยี
KTB ไม่ใช่กรุงไทยแบงค์นะครับขอย้ำอีกทีหนึ่ง
เป็นโคเรียนนะคะเป็นเกาหลีนะคะ
ครับ เป็นเกาหลีนะครับครับ
ค่ะเผื่อไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีด้วยกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ